ต่อไปเป็นวิธีการดูรายละเอียดรถที่เข้าออกแล้วก็การ export ข้อมูลนะครับ ไปที่ข้อมูลรถเข้าออกครับ อันนี้เราจะดูรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเวลาเข้าเวลาออก ประเภทรถ หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเรื่องของการค้นหานะครับ จากวันที่จากทะเบียนรถหรือว่าจากเลขที่บ้านก็สามารถค้นหาได้นะครับ ที่เมนู Action นะครับด้านขวาที่เป็นรูปลูกตานะครับ สามารถกดเพื่อดูข้อมูลของรถคันนั้นๆได้เลยนะครับ การดูข้อมูลแต่ละครั้งก็จะต้องใส่รหัส Password ที่เราให้ไว้ทุกครั้งนะครับ ต่อไปเป็นการ export ข้อมูลนะครับ กดที่ปุ่ม export ครับ เลือกวันที่เราต้องการนะครับ วันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สิ้นสุดนะครับ export ได้มากสุดครั้งละ สามสิบ วันนะครับ แล้วกด export ก็จะเซฟออกมาเป็นตาราง Excel นะครับ